สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาห่อข้าวหนมแหนบหรือว่าขนมเทียนเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นบุญข้าวสากเนาะ มื้ออื่นก็ สิไปวัดแล้วเนาะค่ะมาห่อข้าวหนมแหนบหรือขนมเทียนนำกันเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาวัดเนาะมาเฮ็ดบุญมาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดนำกันเนาะค่ะ
เอายับมาเด้อยับเอากันเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมยับเอากันเด้อ ครับ ว่าให้ว่า ครับเอา ห่อเข่าว่ะเอามาพี่ละเนี่ยทำใส่กันตาไว้ เออ ห่อเข่ามาใส่กันตาไว้เด้อ ครับ เอาผู้เอาห่อเข่ามาน้ำกันมามาที่หลังกับมาร่วมกันไว้ เออมันจะได้เน้นก็เก่านะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นห่อข้าวเนาะที่เราสิเอาไปยายนอกวัดเนาะอันนี้เราห่อใส่กระตาร่วมกันไว้
เอายับขึ้นมาเออยับเอากัน ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นผ้าขาวปล่อยเนาะค่ะ ก็คือว่าผ้าขาวปล่อยก็คือว่าถวายพระไปเลยส่วนมากเพิ่นสิเอาของแห้งใส่แล้วก็ถวายพระไปเลยบ่ต้องเอากลับมาบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าขาวบ่ปล่อยเนาะก็เป็นแนวกินอาหารคาวหวานอิหยังนี่ล่ะ อันนี้ผ้าขาวบ่ปล่อยก็หมายความว่าเราบ่ปล่อยเราถวายพระฉันแล้วเราก็เอาผ้าขาวเราคืนมาบ้านเนาะอันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต สลากภัตตานิ ภิกขุสังฆัสสะ ตัสสะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมานิ มะยังพันเต สลากภัตตานิ ภิกขุสังฆัสสะ ตัสสะปูเชมะตติยัมปิ อิมานิมะยังพันเต สลากภัตตานิ ภิกขุสังฆัสสะ ตัสสะปูเช มะ เอาไปถวายคุณไปถวายไปก็ได้สองคนเท่าเจ้าไปถวายหมดอืม ขาดผู้ใหญ่หวย แต่ช่วยหมูเบิ่งนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการจับสลากเนาะค่ะ ว่าผู้ใดสิได้พระองค์ใดเบอร์ใดเนาะ
ครับ นางเป็นศรีอำนวยการ
อันนี้เป็นการจับสลากครั้งที่หนึ่งก็เป็นพาข้าวปล่อยเนาะค่ะ
นาง สมพันธ์บ่เนี่ยสมพันธ์วงแก้ว
พาข้าวปล่อยก็คือ
สมบูรณ์แคเขียวประยงวงแก้ว
ของแห้งทั้งหลาย
นายสมวงแก้วแอมพงสัมพันธ์
ชูรสน้ำปลาหัวหอมอิหยังทุกอย่างที่เป็นของแห้งเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นพาข้าวปล่อย
นายพาณิชย์
คือพระเพิ่นสิเอาไปวัดได้
เออครับเราจะได้กล่าวคำถวายนะครับ
เพิ่นบ่ได้เราบ่ได้เอาคืนมาเนาะค่ะ อันนี้ก็ผู้ใดจับได้สลากเบอร์ใดก็เอาไปถวายเบอร์นั้นเนาะค่ะ
เรา นางบอกไว้รอดเฮ้อแสนนะโอ้
อันนี้จับสลากครั้งที่สอง อันนี้เป็นพาข้าวบ่ปล่อยเนาะ
เนี่ย
พาข้าวบ่ปล่อยก็คืออาหารคาวหวานต่างๆ พระฉันเสร็จแล้ว เราก็เอาคืนมาบ้านได้เนาะค่ะ
เดี๋ยววันนี้พระเก้าคำถวายวันนี้ท่านคนยังไม่แล้วเด้
คันผู้ใดได้ องค์สุดท้ายหรือว่าได้เณรน้อยเพิ่นก็ว่าวาสนาหลายเนาะ
แล้วเสร็จแล้วเขาค่อยขึ้นไปถวาย ตัว เนอิมานิสลากภัตตานิพุทธธรรมเจติยโพธิลุขาปูชนันถายะเท มะ อันนี้เฮาบูชาพระพุทธพระธรรมพระโพธิเป็นจิตดีบัดนี้ฮะกล่าวคำถวายเขาสลากภัต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต เอตานิ มะยังพันเต สลากภัตตานิ สัปปริวารานิ อสุกัฏฐาเน ทปิตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิสลากภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังกาลกตานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายที่ตั้งไว้ณ ที่โน้นนั้นของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า แก่ปิยชนของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเทิน ทานังเม ปริสุทธังสุทินนังวัตเมธานังอาสวะขยาวะหังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทา มิ
สา ธุ
ครับพ่อแม่ญาติโกโหติกาสามีภริยานังพนักว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัสมิง ฐาเน อิมานิสาลากานิสาลากภัตตะ ภูตานิธัมเมนรธานิ มาตาปิตุนังสามีภริยานังปุตตานังเปตานังอิติ อุทิสนัฏฐายะ เทมะ ทุติยัมปิ อิมัสมิงฐาเน อิมานิสาลากานิสาลากภัตตะภูตานิธัมเมนรธานิมาตาปิตุนังสามีภริยานังปุตตานังเปตานังอิติ อุทิสนัฏฐายะ เทมะตติยัมปิ อิมัสมิงฐาเน อิมานิสาลากานิสาลากภัตตะภูตานิธัมเมนรธานิมาตาปิตุนังสามีภริยานังปุตตานังเปตานังอิติ อุทิสนัฏฐายะเท มะ
อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอกุศลผลทานเหล่านี้จงสำเร็จแก่ญาติพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านภูเสด็จก็ดีพร้อมด้วยหมู่บ้านใกล้เคียง ขอเชิญดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายจงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกเต้าลูกหลานได้กระทำไปให้ในวันนี้รับแล้วจงอนุโมทนาเหมือนกับว่าตนกระทำเองอีกประการหนึ่งหากตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายะสถานโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอะยังนิทัสสิโตเปตานะตุชาจักกตาอุราราปรัญจภิกขุนะมโนปฏินังตุเหหิปุญญังปัสสตังอนัปกันติ ยะถา วริวหาปุราปาริเปรนติสักรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติยิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
ค่ะ หลังจากเราเฮ็ดพิธีแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเอาห่อข้าวออกมายายทางนอกวัดเนาะ ยายหน้าวัด แล้วก็เอิ้นญาติเราผู้ที่ล่วงลับไป บ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย หรือว่าเป็นพ่อตู้แม่ตู้ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรเนาะ ที่ไร้ญาติทั้งหลาย เพิ่นก็สิเอิ้นมาเอาเนาะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ คันเพิ่นมายายห่อข้าวทางนอกแล้วจั่งซี้ ก็เหลือไว้สองอันสามอันไปยายหัวไร่ปลายนานำเนาะค่ะ